ดูงามตาก็ต้อง อยากลงเล่น อยากลงเล่น เออ แม่บอกเอาลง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 ไปลงไป นี่แน่ แม่ไม่ลงงามตาก็ไม่กล้าลง นี่ค่ะ แม่วาสนากับน้องงามตานะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของพ่อโอเล่นะคะ ลูกสาวของพ่อโอเล่นะ ชีวประวัติของแม่วาสนาก็เป็น ช้างเคยลากไม้นะคะ ก่อนที่เขาจะมาอยู่กับครอบครัวเราเนาะ นางมาอยู่กับครอบครัวเราก็โหดูค่ะ ได้ลูกชายลูกสาวที่น่ารักนะคะให้กับครอบครัวเรา เอ้ย เออ ไม่เล่นนะนี่ แค่นี้เหรอ งามตาบอกหนูยังไม่ได้ลงน้ำเลยแม่ ลม ไป ไม่เล่น ไป ไป ไปทางโน้น ไป ไป ไปวาดไป